สวัสดีท่านผู้ใจรวยทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับมาเรื่องของคุณทักกี้ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยเมื่อวานช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามีข่าวออกมาคุณทักกี้เนี่ยโดนกักตัวที่สนามบินช่วงนั้นสร้างเสียงฮือฮามากเฮ้ยจะหนีเหรอกำลังจะหนีแล้วเพราะว่าสถานการณ์ไม่ดีแล้วเพื่อไทยเอาไม่ไหวอะไรเงี้ยคนก็จะมองกันแบบนั้นผมก็มองแบบนั้นเอาไปไปมาๆโอเคปล่อยตัวออกจากประเทศได้ ซึ่งในช่วงแรกก็บอกว่าจะไปสิงคโปร์เครื่องบินส่วนตัวของเขาลำนี้เนี่ยก็ลงไปสิงคโปร์จริงสรุปสุดท้ายยังไม่ถึงสิงคโปร์อยู่ช่วงมาเลเซีย วกไปทางซ้าย บินไปทางซ้ายไปไปมาๆคนก็คาดเดาอาจจะกลับไปที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็คือดูไบ เมืองดูไบ ซึ่งตอนแรกเนี่ยถ้าเราดูจากใน Flight Radar ยี่สิบสี่ จะเห็นว่ามันยังไม่ขึ้นว่าต้นทางคือที่ไหนปลายทางคือที่ไหน แต่คนก็คาดเดานักข่าวก็จะเห็นว่าสำนักข่าวออกมาเผยแพร่ว่าดูจากเส้นทางแล้วเนี่ยต้องเป็นดูไบ แล้วพอหลังจากเลยประเทศอินเดียไปนั่นแหละถึงจะขึ้นปลายทางนักบินก็ใส่ข้อมูล ถึงจะเห็นว่าต้นทางคือ ดี เอ็ม เค ดอนเมืองปลายทางคือดูไบนั่นแหละดูไบในประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จริงๆมันมีช่วงหนึ่งช่วงที่อยู่ตรงมหาสมุทรอินเดียฝั่งขวาเนี่ยจะเห็นว่ามีช่วงหนึ่งที่สัญญาณเนี่ยหายไปซึ่งอันนั้นเนี่ยสัญญาณหายจริงๆล่ะช่วงนั้นมันก็เห็นเครื่องบินหลายลำก็สัญญาณจะขาดหายตรงนั้นเพราะว่ามันครอบคลุมไม่ถึงหาพวกเสาสัญญาณต่างๆอยู่ตามแต่ละประเทศเนี่ยมันดึงไปไม่ถึง ก็เข้าใจได้สัญญาณขาดหายได้ก็แปลว่าเขาไม่ได้ตั้งใจปิดเองถ้าจะปิดอะปิดได้แต่โดยปกติไม่ควรปิดเครื่องบินพาณิชย์เครื่องบินส่วนตัวที่ไม่ใช่กองทัพเนี่ยมักจะไม่ปิดกันมันไม่ได้มีอะไรเป็นความลับแล้วก็เพื่อความปลอดภัยด้วยทีนี้ถ้าย้อนไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ในช่วงที่คุณทักกี้เนี่ยกลับไทยตอนนั้นจะเห็นว่าเป็นเครื่องบินอีกลำหนึ่งนะ รอบนี้คือบอมบาเดีย แต่รอบที่แล้วคือ Gulfstream Gulfstream เป็นของ General Dynamics อันนั้นเป็นค่ายอเมริกันตอนนั้นคือรุ่นนั้น จี หกห้าศูนย์ อันนั้นคนก็หวือหวามากโอ้โหหรูหราดูแพงโอ้มีเงินเยอะมากในในขณะที่สามารถซื้อเครื่องบินได้แต่รอบนี้หนักกว่านะรอบนี้เนี่ยลำนี้ Global เจ็ดพันห้าร้อย ลำนี้ใหญ่กว่าลำนั้นเยอะนะ จะเห็นว่าหน้าต่างก็เยอะกว่าขนาดก็ใหญ่กว่ากว้างกว่ายาวกว่าบินได้ไกลกว่าด้วยลำนี้แพงมาก แล้วถ้าเทียบเป็นราคาเนี่ยก็ สองพัน กว่าถึง สามพัน ล้านแพงมากแล้วแต่สเปคนะตกแต่งนู่นตกแต่งนี่เนี่ยก็จะแพงขึ้นไปอีก ราวๆนี้ สองพัน ถึง สามพัน ล้านมีเงินเยอะในมุมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าทำไมคุณทักกี้ถึงกล้าอัปเกรดแพงขนาดนี้ลำนั้นก็ดูดีอยู่แล้วก็ไม่ได้ดูเก่าดูสวยงามดูหรูหราทำไมถึงอัปเกรดถึงขั้นนี้ ในมุมหนึ่งนะส่วนตัวผมมองได้สองแง่แง่แรกก็คือว่า อาจจะมีความมั่นใจว่าสามารถมาไทยแล้วสามารถกอบโกยได้เยอะสามารถทำมาหากินหาตังค์ได้เยอะเพราะว่าตอนอยู่ดูไบเนี่ยหากินไม่ได้สู้กับคนอื่นไม่ได้อย่างเงี้ยทำให้ก็เลยต้องกลับไทยพอกลับไทยเสร็จอาจจะคาดหวัง ก็เลยซื้อลำนี้ไว้พอคิดว่าอนาคตได้แน่ก็เลยเอาลำใหญ่เอาแบบหรูหราดูดีเลย นั่นคือมุมหนึ่งแต่อีกมุมหนึ่งที่ผมคิดก็อาจจะแบบว่ากอบโกยไปแล้วอาจจะมีแบบ ธุรกิจมีกอบโกยมีอะไรมีสัญญามี การลงทุนน่ะมีคนลงทุนให้มีผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ทรงๆนั้น อาจจะได้มาเยอะจนสามารถซื้อได้นะมีสองแง่อันนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนเป็นการคาดการณ์ของผมนะทำให้เขาสามารถอัปเกรดมาขนาดนี้ได้ แล้วพอล่าสุดคุณทักกี้ออกมาโพสต์เมื่อเช้านี้โพสต์ด้วยตัวเองตามที่เรารู้จากข่าวนั่นแหละก็คือว่าเขาโดนกักตัวที่สนามบินจริงๆสองชั่วโมงเต็มๆแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะบินไปสิงคโปร์เขาบอกว่าที่เขาบินไปสิงคโปร์เพราะว่ามีหมอเก่งๆรักษาเรื่องกระดูกเรื่องปอดของเขาอยู่แล้วแต่สุดท้ายพอจะบินไปสิงคโปร์กลางทางเนี่ย นักบินบอกว่าไม่ได้สนามบินเขาปิดเพราะว่าเขาจะไปสนามบินหนึ่งที่เป็นสนามบินส่วนตัวนะไม่ใช่สนามบินหลักสนามบินใหญ่ อันนั้นไม่ได้ปิดแต่ไอ้ที่สนามบินรองรับเครื่องบินส่วนตัวเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเนี่ยปิดอ่าก็เลยวกกลับสุดท้ายเขาเลยโอ้โอเคงั้นเราไปดูไบดีกว่าเพราะว่าดูไบเนี่ยผมก็มีหมอที่ดูไบที่เก่งๆรักษาผมเหมือนกันอะไรประมาณนั้นจะไปหาหมอฮะพิรุธเยอะมากเดี๋ยวผมเล่าให้ดูว่ามีพิรุธอะไรบ้างซึ่งพอคุณทักกี้พูดแบบนี้หมอเก่งๆก็เลยไปนู่นไปนี่เนี่ยหมอไทยเจ็บนะฮะแพทย์ไทยโรงพยาบาลตำรวจที่รักษาให้คุณทักกี้เนี่ยเขาเจ็บปวดมากเพราะว่าจำได้ไหมฮะย้อนกลับไปช่วงที่คุณทักกี้เนี่ยกลับไทยใหม่ๆโอ้โหป่วยหนักอาการวิกฤตเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยกระดูกหักคอเคล็ดคุณสุทินเนี่ยออกมาพูดเองอุ้ยมันหักจริงนะกระดูกหักเนี่ยผมเห็นหักจริงนะนะเห็นเลยนะผมก็ไม่รู้คุณทักกี้เปิดให้ดูหรอแบบแหวกให้ดูเฮ้ยมันหักจริงๆหรือยังไงมันจะเห็นยังไงว่าหักหรือว่าเขาพูดก็เชื่อหรือว่าพยายามจะมาอ้างให้เขาบอกว่าหักจริงซึ่งหมอไทยรักษาได้ภายในไม่กี่สัปดาห์จากผู้ป่วยวิกฤตที่แบบโอ้โหเต็มไปหมดเดิมทีผู้ป่วยคนนี้อยู่ต่างประเทศแข็งแรงมีคนไปถ่ายรายการเนี่ยเขาชก กระสอบทรายได้สบายๆพอเขามาไทยเขาป่วยหนักถึงขั้นแบบเป็นผู้ป่วยวิกฤตภายในแบบไม่กี่สัปดาห์ สบายไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจแถมบอกว่าจะไม่ผ่าตัดนะณตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าปฏิเสธการผ่าตัดด้วยไม่ผ่าตัด แต่คุณสามารถรักษาได้ในขณะที่คนแก่ขนาดนี้ป่วยขนาดนี้นะ ไม่เป็นไรสุดท้ายหมอไทยรักษาให้ก็ในเมื่อหมอไทยรักษาให้คุณได้ขนาดนี้จะมีหมอที่ไหนเก่งขนาดนี้อาการวิกฤตเท่านี้แล้วคุณรักษาได้ภายในไม่กี่สัปดาห์อาจจะเผลอๆอาจจะไม่กี่วันด้วยซ้ำไม่กี่วัน พูดคุยกับคนได้ปกติคนไปเยี่ยมเยือนได้ปกติที่เขามีปัญหาคดีความเรื่องชั้นสิบสี่นั่นแหละกำลังจะโดนเล่นเรื่องนี้อยู่ที่อยู่ในคดีความในชั้นศาลนั่นแหละ ซึ่งทำไมถึงวิ่งไปสิงคโปร์ในเมื่อไทยสามารถรักษาขนาดนี้ได้ทำไมถึงวิ่งไปดูไบ นั่นคืออย่างแรกอย่างที่สองอันนั้นเมื่อกี้ผมแซวนะหมอไทยมานิเวอร์ไป ตามจริงก็คงไม่ใช่แบบนี้นะหลายๆคนก็มองว่าไม่ใช่ป่วยอะไรแบบนั้นหรอก อาจจะเป็นข้ออ้างก็ได้ทีนี้ในมุมที่สองก็คือว่าหมอไทยเก่งจริง โรงพยาบาลไทยเนี่ยคุณภาพดีจริงเป็นชั้นนำจริงๆระดับโลกจริงๆนะ คนต่างชาติมากมายมารักษาในไทยเก่งจริงแล้วเหตุผลอะไรที่มีหมอเก่งขนาดนี้คุณก็มีเงินขนาดนี้ทำไมไม่รักษาในไทยนั่นคืออย่างที่สองอย่างที่สามบังเอิญมากบังเอิญเกินไปไหมที่พรรคประชาชนเพิ่งจะ ลงมติออกมาประกาศว่าจะเลือกอนุทินเป็นนายกเท่านั้นแหละวันรุ่งขึ้นออกจากไทยเลย วันที่สามพรรคประชาชนแถลงนะอ่าโอเคลงมติแล้วจะเลือกอนุทินเป็นนายกวันที่สี่คุณทักกี้พร้อมกับคนในครอบครัวเห็นว่าเครื่องบินเนี่ยห้าคน บรรจุไปห้าคนไม่รวมนักบิน นักบินจะมีสอง อ่า นักบินกับผู้ช่วยนักบิน ก็นั่นแหละ ครอบครัวไปกันห้าคน ทำไมมันถึงบังเอิญขนาดนี้ แล้วทำไมถึงบังเอิญป่วยตอนนี้อีก ก่อนหน้านี้คุณป่วยคุณไม่ไปหาหมอเลยเหรอ ทำไมถึงบังเอิญต้องช่วงนี้พอดีเหมาะเจาะแบบนี้ มีเวลาตั้งเยอะตั้งแยะ แปลกไหมฮะ เหตุการณ์นี้คือเดจาวูมาก คล้ายกับเหตุการณ์ที่ สองพันยี่สิบสาม นั่นแหละ ที่คุณทักกี้กลับไทยนะ ตอนนั้นพอพรรคเพื่อไทยดีลกันเรียบร้อย โอเค มีอำนาจมีโอกาสแล้ว เขากลับไทย คุยกันลงตัว แล้วก็เนี่ยแหละ มีปัญหาเรื่องชั้น สิบสี่ นั่นแหละ แต่ครั้งนี้เช่นกัน เฮ้ย อยู่ๆพรรคประชาชนประกาศ อ้าว บังเอิญอีก ออกพอดี อันนั้นดีลกันเสร็จกลับมาพอดี อันนี้มีปัญหาออกพอดี แต่ก็โอเคแหละ เรื่องนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณทักกี้ เพราะว่าศาลไม่ได้สั่งห้าม เพราะว่าตำรวจก็กักตัวไว้ เสร็จแล้วสรุปโอเค ไม่ได้มีหมายจับ ไม่ได้ห้ามออกนอกประเทศ ก็ออกได้เป็นสิทธิ์ของเขา แต่เขาก็ต้องมาก่อนวันที่เก้า เพราะวันที่เก้านี้จะมีคำตัดสินของศาลนั่นแหละ นะ ศาลจะมีนัดฟังคำพิพากษา ก็ต้องมา เขาบอกว่าเขาจะมาวันที่แปด คุณทักกี้บอกอย่างนั้นนะ คำถามก็คือว่าเลี้ยงหลานล่ะครับ คุณทักกี้ประกาศตอนกลับมาไทยปี สองพันยี่สิบสาม บอกว่าจะเอากลับมาเลี้ยงหลาน แล้วก็ไม่ยุ่งการเมือง คุณทักกี้คือโกหกหลายเรื่องมาก ตั้งแต่อยู่ที่นู่นก่อนหน้านั้นอ่ะ ก่อนที่อยู่ดูไบตอนนั้นก็เคยบอกว่าจะกลับจะกลับแล้วก็ไม่กลับ แล้วก็พอก่อนจะกลับประกาศ โอ้ ครั้งนี้เนี่ยผมตัดสินใจจะกลับไทย ผมจะมาเลี้ยงหลานไม่ยุ่งการเมือง ก็กลับมา ก็เลี้ยงหลานหรือเปล่าไม่รู้ แต่การเมืองเต็มเหนียวนะ ขึ้นเวทีปราศัยให้ร้ายพรรคก้าวไกล ตอนนี้พรรคก้าวไกลก็คือพรรคประชาชนนั่นแหละ ให้ร้ายพรรคประชาชนพรรคส้ม สู้กันเต็มที่แถมดูจงใจ ปกติเนี่ย คุณไม่ใช่นายก แล้วคุณเป็นพ่อนายกที่มีข้อครหา มีคดีติดตัวที่ตอนนั้นโดนศาลตัดสินแล้วเนี่ย เป็นเรื่องใหญ่มากที่ไม่ควรทำให้ชื่อเสียงคนของตัวเองป่นปี้ แต่ดูคุณตั้งใจมากคุณทักกี้เนี่ยดูดิออกเวทีปราศัย แล้วก็ขึ้นบนเวทีก็พูดนโยบายที่เพื่อไทยใช้ พูดก่อนแล้วเพื่อไทยเอาไปใช้ มันก็เลยดูเหมือนจงใจหรือเปล่า จงใจเพื่อให้คนข้างนอกคนต่างประเทศ หรือใครที่ดีไว้หรือเปล่า ให้เขาเห็นว่าฉันมีอำนาจ เห็นไหม ที่ฉันพูดไปเนี่ยพรรคต้องเอาไปใช้ แปลว่าอะไร แปลว่าฉันครอบงำ หรือไม่ ที่ผมเห็นคือแบบนี้ผมเคยอธิบายไปแล้วว่าคุณทักกี้ทำไมถึงทำอะไรแบบนี้ อาจจะมีความจงใจอะไรบางอย่าง หรืออาจจะมีดีลอะไรกับข้างนอกไว้ นั่นคือมุมผมนะ ไม่งั้นคุณจะเปิดตัวขนาดนี้ทำไมมันทำให้ชื่อเสียงพรรคแย่ ลูกสาวตัวเองดูแย่ แต่คุณก็ยังไม่หลบหลบซ่อนๆ เห็นไหมเรื่องของภาษีทำ ภาษีทำก็ยังจะไปพาไปชวนไปที่ที่หนึ่งแล้วก็นั่งรวมกัน ทักษิณจะให้คำปรึกษาเรื่องภาษีทำแก้วิกฤต แก้อะไรได้ ก็แก้อะไรไม่ได้ ผมไม่เห็นแก้อะไรได้เลย นั่นแหละ เหมือนเขาพยายามแสดงสัญลักษณ์มาหลายครั้ง ครั้งล่าสุดภาษีทำเรียกไปถกกัน ดูเหมือนว่าฉันพูดคำไหนเนี่ยพรรคเพื่อไทยทำหรือว่าเนี่ยนะว่าฉันเก่ง แล้วเก่งไหมล่ะสุดท้าย กลับมาก็ไม่เห็นแก้อะไรได้ แล้วก็มีแต่โป๊ะแล้วโป๊ะอีก โป๊ะจนฮุนเซนจะแฉ พอฮุนเซนจะแฉเสร็จก็เริ่มนิ่งละ ทีนี้ถ้าเราไปดู Twitter ช่องทางโซเชียลมีเดียของคุณทักกี้เนี่ยปกติแทบไม่โพสต์หมายถึงปกติตอนอยู่ไทยเนี่ยเขาแทบไม่โพสต์แต่ตอนอยู่ต่างประเทศโอ้โหโพสต์เอาโพสต์เอาโพสต์อย่างนั้นโพสต์อย่างนี้อ่ะคิดถึงไทยห่วงใยการเมืองไทยวิจารณ์คุณประยุทธ์ ตอนนั้นเป็นนายกประยุทธ์วิจารณ์เขาคือคุณทักกี้ฉลาด เขาใช้โซเชียลมีเดียสื่อสารกับคนต่อเมื่อจำเป็นเมื่อเขาต้องการความช่วยเหลือตั้งแต่กลับไทยมาเขาแทบไม่แตะเลยน้อยมากต้องมีเหตุการณ์สำคัญแปลว่าเขาจะใช้เมื่อจำเป็นเมื่อต้องการใช้งานเมื่อต้องการแบบให้คนเห็นว่าเขาเป็นแบบนั้น เอาใจคนหน่อยด้วยแค่ตัวหนังสือแค่นั้นเหมือนที่เขาทำตอนอยู่ต่างประเทศก็ตอนต่างประเทศก็วิจารณ์คุณประยุทธ์ไงคุณประยุทธ์ล้มเหลวอย่างนั้นล้มเหลวอย่างนี้เพราะว่าเพียงแค่แบบโอกาสอาศัยโอกาสช่วงโควิดนั่นแหละวิจารณ์แล้วก็อ้างว่าตัวเองทำดีอย่างนั้นอย่างนี้แน่นอนตอนนั้นอ้างได้เพราะว่าเขาอ้างถึงคำว่าตัวเองเนี่ยโดนยัดคดีด้วยซ้ำแต่ศาลตัดสินแล้วนะยังอ้างว่าตัวเองโดนยัดคดีเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยข้อมูลไม่ได้เยอะมากยุคนี้มันยุคออนไลน์ยุคก่อนสื่อไม่อิสระเท่านี้นะแต่ยุคนี้สื่ออิสระมากสื่อมีความเป็นกลางมากขึ้นทำให้ ข้อมูลทุกอย่างอยู่บนออนไลน์แล้วคุณไปขู่ใครอะไรไม่ได้แม้แต่สื่ออิสระคนทั่วไปอย่างผมเนี่ยก็มาวิจารณ์มันเป็นการบันทึกไว้หลังจากนี้เนี่ยคุณจะมาอ้างว่ายัดคดีไม่ได้เพราะคนเห็นกันหมดแล้วแล้วล่าสุดครั้งล่าสุดก่อนที่จะมาเรื่องบินออกนอกประเทศเนี่ยก็คือเรื่องของฮุนเซน อันนี้เหมือนกันหลังจากไม่ได้โพสต์นานแล้วก็มาโพสต์เรื่องฮุนเซน เพราะว่าฮุนเซนเนี่ยมาหาเรื่องไทยแล้วตอนนั้นดันมีคลิปเสียงคุณอุ๊งอิ๊งหลุดอ่าพอคลิปเสียงหลุดเสร็จอยู่ๆมาโพสต์เห็นไหมเหมือนต้องการความเห็นใจต้องการแรงเชียร์จากคน แล้วเขาโพสต์แบบโป๊ะด้วยนะโพสต์แบบโป๊ะมาก โพสต์แนวๆว่าเฮ้ยมีคนอยากจะมาชวนให้ เราไปเจรจากับกัมพูชาไม่เราไม่เจรจาเราจะสั่งสอนฮุนเซนหน่อย อ่าสั่งสอนนิสัยฮุนเซนทรงๆนั้นซึ่งเรื่องนี้ก็โดนวิจารณ์เยอะมากคุณมีอำนาจมีหน้าที่อะไรไปบอกว่าใครควรจะทำอะไรคุณใช่นักการเมืองไหมไม่ใช่คุณใช่นายกก็ไม่ใช่ไม่ใช่รัฐบาลเลยมีอำนาจอะไรไปพูดแบบนั้นมีสิทธิ์อะไรพูดนั่นคืออย่างแรกอย่างที่สองคุณลงไปรบเองสิถ้าคุณพูดอย่างนี้ลงไปรบเองทำไมไม่ลงไปสู้เองล่ะได้แต่พูดแล้วไอ้สิ่งที่คุณพูดแปลว่าคุณอยากให้ทหารก็ไปสู้กันแทนที่จะหาทางเจรจาสงบศึกแต่พูดแนวๆแบบคล้ายๆชาตินิยมเพราะเขารู้ว่าพูดแบบนี้คนไทยจำนวนมากจะสนับสนุนเขาเพราะดูเหมือนโอ้เขาชาตินิยมแต่จริงๆก็แค่ตัวหนังสือเขาก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์ทิ้งลงไป ดีใจแต่ความจริงความคิดจะเป็นยังไงนั่นอีกเรื่องนะก็บางคนก็เชื่อแหละเออเห็นแก่ประเทศไทยโอ้อยากจะสู้แต่ แค่พิมพ์แล้วให้ทหารไปสู้กันเองต้องเอาชีวิตทหารมาแลกแต่ตัวเองไม่ไม่ได้แลกอะไรเลย อีกจุดที่น่าสนใจก็คือว่าระยะทางจากกรุงเทพไปสิงคโปร์กับระยะทางจากกรุงเทพไปดูไบห่างกันมหาศาลตีไปราวๆสามเท่ากว่าๆเลยจุดนี้น่าสนใจตรงที่ว่าบินจากกรุงเทพไปสิงคโปร์คุณต้องใช้น้ำมันเท่านั้นหนึ่งในสามของที่บินไปดูไบ แล้วเครื่องบินอ่ะปกติเวลาเครื่องบินจะบินไปจุดหมายปลายทางไหนเขาจะต้องเติมน้ำมันให้มันใกล้เคียงเผื่อไว้นิดหน่อย ถ้าสมมติบินจากกรุงเทพไปสิงคโปร์แล้วอยู่ๆเปลี่ยนกรุงเทพไป ฮานอยหรือไปข้างบนอะไปจีนช่วงล่างๆเข้าใจได้ แต่ถ้าคุณอยู่ๆเปลี่ยนจากสิงคโปร์แล้วไปวิ่งไปดูไบเลย อันนั้นเกินไปอันนั้นแปลกมากคำถามคือคุณเติมน้ำมันมาเผื่อเพื่อไปดูไบแล้วหรอตั้งแต่แรกไหนบอกตั้งแต่แรกคุณจะบินไปสิงคโปร์ไงซึ่งระยะทางมันสั้นมากแค่สองชั่วโมงแต่ถ้าคุณบินจากกรุงเทพไปดูไบคือหกชั่วโมงกว่านะ มากกว่านั้น ที่สำคัญที่มันมากกว่านี้อีกก็คือว่าเขาบินอ้อมตอนแรกเขาบินลงสิงคโปร์แล้วก็วกวนวนวน วนตรงกลางก่อนทะเลแล้วก็บินไปดูไบแปลว่าน้ำมันจะเพิ่มขึ้นจากการวกเนี่ยแหละเพราะว่าปกติเวลาเครื่องบินจะบินไปแต่ละจุดหมายเขาจะเติมน้ำมันตามนั้นแล้วก็เผื่อไว้อีกสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีเพื่อเกิดเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินต้องวนอะไรประมาณนั้น ไม่เกินอีกหนึ่งชั่วโมงอะสมมุติบินไปสิงคโปร์สองชั่วโมงคุณอาจจะเติมน้ำมันเผื่อมาอีกชั่วโมงนึงรวมเป็นสามชั่วโมง แต่ถ้าคุณบินไปดูไบเมื่อไหร่ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงยิ่งคุณอ้อมเนี่ยเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงเลย แต่ทำไมคุณถึงเตรียมน้ำมันพร้อมแล้วทีนี้คนอาจจะสงสัยว่าเขาก็อาจจะเติมน้ำมันเต็มถังก็ได้แต่ปกติจะไม่ทำแบบนั้นกันไม่เผื่อขนาดแบบสามเท่าขนาดนั้นเพราะน้ำมันเครื่องบินจะหนักเขาจะมี max take off weight กับ max landing weight แปลว่าน้ำหนักตอนลงกับน้ำหนักตอนขึ้นเขาจะมีกำหนดมาตรฐานไว้เพราะเมื่อเวลาคุณลงจอดน้ำหนักต้องยิ่งเบานะการขึ้นน้ำหนักมากกว่าตอนลงจอดได้เพราะว่าการขึ้นมันไต่ระดับไม่ได้ต้องเบรกไม่ได้อันตรายถึงขั้นต้องอยู่ภาคพื้นดินแล้วเบรกกระทันหันส่งผลต่อน้ำหนัก ระบบเบรกน้ำหนักกดที่ล้อกดที่ยางซึ่งอันตรายกว่าแปลว่าทุกครั้งที่คุณลงจอดน้ำหนักมันต้องได้ต้องเหลือเบามาก นั่นคืออย่างแรกน้ำหนักต้องเบาเพื่อรักษาเบรกรักษาล้อเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรก็ตามแล้วก็เพื่อให้ระยะเบรกสั้นลงอย่างแรกอย่างที่สองก็คือประหยัดน้ำมันมากกว่าถ้าน้ำหนักมาน้อยกว่าก็ประหยัดน้ำมันมากกว่าเพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้าคุณวางแผนจากจากกรุงเทพมาสิงคโปร์ตั้งแต่แรกเนี่ย คุณจะเติมน้ำมันเท่านั้นพอดี อาจจะเติมสักเต็มที่อย่างที่บอกสามชั่วโมง นอกจากคุณจะวางแผนจะบินไปดูไบตั้งแต่แรก ตรงนี้แหละที่น่าสนใจผมไม่รู้ว่ายังไงหรือว่าเขาตั้งใจเติมเต็มถังอยู่แล้ว เพื่อจะไปดูไบแต่แรกแล้วแกล้งอ้อมหรือเติมเต็มถังเพื่อไปลงจอดสิงคโปร์แต่แรกซึ่งมันก็ไม่ดีต่อของเครื่องบินแล้วก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นทำให้เบรกยากขึ้นอาจจะมีปัญหาซึ่งปกติไม่ทำกันนะไม่ใช่ว่าไม่เผื่อเผื่อได้แต่จะไม่เติมถึงขั้นแบบสามเท่าขนาดนี้น้ำหนักมากเกินเราถึงได้เห็นข่าวเครื่องบินพาณิชย์ที่บางทีต้องลงจอดฉุกเฉินกลางทางเนี่ยเขาจะต้องวนเพื่อผลาญน้ำมันทิ้งหรือไม่ก็บางเครื่องจะมีระบบปล่อยน้ำมันทิ้งกลางอากาศก็จะปล่อยพ่นมันออกมาเพื่อน้ำหนักเบาลงจะได้ลงจอดง่ายเช่นเดียวกันคุณทักกี้อันนี้ก็ มันดูแปลกๆดูน้ำหนักเยอะเกินไม่รู้เขาวางแผนยังไงตั้งแต่แรกนี่คือจุดพิรุธจุดหนึ่งนั่นแหละ